สวัสดีค่ะ ตอนนี้โนอยู่ที่ Nine SRINAKARIN ค่ะ ซึ่งเป็นสตูดิโอที่ใหญ่มาก แล้วก็มีมุมให้ถ่ายเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปค่ะ และนี่ก็คือที่จอดรถค่ะทุกคน จอดได้กี่คันเนี่ย โอ้โห พอจอดรถแล้วปุ๊บทุกคนก็จะเจอกับโซนแรกค่ะ เป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องรับรองก่อนดีกว่า ซึ่งห้องนี้นะคะจะเป็นโซนเดียวกับโซนสระว่ายน้ำค่ะ คือทำไมโนถึงรู้ว่าเขาใส่ใจขนาดไหนรู้ไหมคะ เพราะว่าทุกทริปไม่ว่าจะเป็นทริปเล็กทริปใหญ่ เขาจะมีน้ำแล้วก็ขนมเลี้ยงฟรีตลอดเลยค่ะ แล้วก็ขวามือค่ะ ขวามือก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ ก็สามารถเช่าแล้วก็คุยงานประชุมงานอะไรอย่างนี้ได้ หรือใครอยากจะถ่ายแบบแบบห้องประชุมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ และนี่ก็คือห้องรับรองจ้า นี่แก้วที่สองแล้วนะ คือจะบอกว่ามันอร่อยมากๆน้ำเก๊กฮวยที่เนี่ย ทำขายเถอะโอ้อร่อยขนาดเนี้ย และตอนนี้ค่ะโนก็อยู่ชั้นสองนะคะ ซึ่งเป็นโซนถัดไปค่ะ เป็นโซนสตูดิโอ โอ้โห แบบไฟเยอะมากแม่จะเยอะไปไหนเนี่ย ต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะโนอยู่ที่ชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องดนตรีกันนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะสามารถเช่าไว้ซ้อมดนตรีได้นะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลอง คือแต่ละอย่างเนี่ยพรีเมียมมากๆ ตอนนี้ยังอยู่ที่ชั้นสองนะคะ และโซนต่อไปไปดูค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือแบบอารมณ์แบบเป็นลานกว้างนะคะ แล้วก็แบบพื้นหญ้าสีเขียว เหมือนสวนหลังบ้านอะและนอกจากนั้นแล้วค่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้ฉากเพิ่มเติมมาตั้ง prop อะไรเก๋ๆมาตั้ง อันนี้ก็ได้นะคะ และใครที่บอกว่าอยากถ่ายแบบโซนสระว่ายน้ำลงไปนะคะ แบบมุมสระว่ายน้ำลงไปก็ถ่ายได้ด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นมุมที่สวยมาก และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะคะที่ช่างภาพชอบถ่ายค่ะ เพราะว่าเป็นมุมที่สวยมากๆเลย และเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโซนชั้นสามกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ไป และนี่ก็คือโซนชั้นสามค่ะ กว้างมากๆเลย ก็จะมีอ่างด้วย ต่อไป ที่นอนคุณหนู จะไม่ให้คุณหนูได้ยังไงอะดูสิ ฮัลโหล แบบบองแบวน่ารักมากแม่ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากหรูหรา high class เนี่ยต้องตรงนี้ค่ะ อ่าเป็นไง พอนั่งปุ๊บดูมีสกุลลุนชาติทันทีเลย <laughs> แล้วก็จะมีฉากตรงนี้ให้ด้วย กระจกก็พรีเมียม ถ่ายผ่านกระจกได้นะ อืมอะโอเอะอะไรอย่างงี้ และนี่ก็คือโซนด้านในชั้นสาม เอ๊ะ ทำไมถึงพูดว่าด้านใน เพราะมันมีด้านนอกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เป็นบริเวณทางเดินที่เดินไปสู่ฉากด้านนอกนะคะ เดินมาแล้วปุ๊บจะเจอน้ำพุค่ะ อุ้ยนี่แบบถ่ายรูปแล้วปุ๊บ นี่คือสวนบ้านฉันเป็นไง <laughs> และนี่ก็คือสตูดิโอ NINE SRINAKARIN นะคะ ใหญ่มากๆ ใครที่บอกว่าจะมาจัดทริปซ้อมดนตรี หรือว่าเช่าสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางเพจ Facebook NINE SRINAKARIN เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็สามารถกริงกลางมาสอบถามได้ หรือใครสะดวก inbox ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้โนเกียขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย